บทที่917จัก,กระพัดปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวงสวรรค์ได้เรียกร้องให้ปีศาจแห่งความมืดแยกใบมีดออกและช่องว่างที่ใบมีดแยกผ่านไปนั้นถูกฉีกออกเป็นชิ้นชิ้นและช่องว่างที่แตกสลายก็พังทลายลงและไม่สามารถรักษาให้หายได้นี่เป็นเพราะพลังเดรัจฉานบริสุทธิ์ของตัวเองเท่านั้นและไม่ได้ใช้คุณลักษณะของอาวุธเองถังซานสนใจสนามรบนี้อย่างกระตือรือรน้นและในทันทีสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ทั้งสองก็ชนกัน รงด้วยเสียงประทะที่รุนแรงพื้นดิ่งใต้ฝ่าเท้าของทุกคนก็คำรามและพื้นที่ก็ถูกเขย่าเป็นคลื่นด้วยความเชี่ยวชาญด้านอาวกาศอย่างแท้จริงเหมยกงจือได้รับผลขององค์การปล่อยแรงผ่านการสั่นสะเทือนของอวกาศแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเผชิญกับการโจมตีของจักรพาปีศาสทลายสวรรค์เขาสามารถถอยทีละขั้นและเสียเปรียบได้เท่านั้น ความแข็งแกร่งของเหมยกงจือถูกเผาผลาญอย่างรุนแรงและเป็นการยากที่จะต้านทานการโจมตีของจักรพรรดปีศาจแยกสวรรค์ห้าห้าห้าสาวน้อยเก่งจริงๆฉันอิจฉาวความสามารถของเธอแต่การโจมตีครั้งต่อไปจะไม่ง่ายนักหลังจากนั้นจักรพรรดปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกนภาและเหมยกงจือก็เว้นระยะห่างกระตุ้นรอยร้าวปีศาจทมินใบมีดใบมีดที่ร้าวในมือของเขากระแทกเข้ากับสายลมสีดำและห่อหุ่งเศษซากอาวกาศร,รอบๆไว้ ลองใช้เคล็ดลับนี้ดูสิดูว่าพรสวรรค์ด้านอาวกาศของคุณช่วยคุณหรือทำร้ายคุณเขาแทงและเข้ามาหาเหมยกงจืออีกครั้งใบมีดแตกแปลกประหลาดอยู่ใกล้มากในทันทีที่เขาคิดไม่ถึงเหมยกงจือสามารถต้านทานด้วยดาบแนวนอนโดยไม่รู้ตัวคุณไปไม่ได้ทั้งซานตะโกนเร่งหอแห่งการเวลาและอวกาศและวิ่งไปหาเหมยกงจือย้อนเวลากลับไป ในช่วงเวลาวิกฤตใบมีดที่แอร์ตกออกอยู่ในมือของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกนภพากลับสู่สภาพเดิมเช่นนี้แรงกระแทกยังคงกระแทกเหมยกงจือที่มินหนีไปเหมยกงจือกระพือปีกเพื่อทําให้ร่างกายของเขามั่นคงโชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บและในเวลานี้แทงซานได้รีบไปที่ด้านเหมยกงจือ จากกระพรดปีศาจท,ที่แยกจากสวรรค์ได้ห่อหุ้มส่วนที่แตกเป็นเสียเส่ยงๆไว้ในใบมีดที่แตกเกล้าวและผสมกับพลังทำลายล้างจำนวนหนึ่งหากไม่ใช่เพราะแทงซานย้อนเวลากลับไปดาบที่แตกก็จะเป็นกลับคืนสู่รูปลักษณ์เดิมไม่ว่าเหมยกงจือจะบลอกหรือใช้พลังแห่งอวากาศเขาจะถูกรัดคอด้วยกระแสน้ำมนที่ควบคุมโดยท้องฟ้าที่แตกแยกและเขาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนรังไหมซึ่งอันตรายมาก ฉันเองที่ประเมินคนนั้นต่ำไปคุณเพิ่งรวมพลังของสายเลือดของคุณคุณยังไม่ได้จับมันจนหมดมันเกือบจะทำร้ายคุณแทงซานกล่าวกับเสี่ยวเหมยดึงเธอไปข้างหลังเขาความแข็งแกร่งของพระเจ้าระดับประชาถูกต้องตอนนี้ก็ยังทรงพลังเกินไปสำหรับเราและดูเหมือนเขาจะไม่ถูกจำกัดด้วยดาวเลยซึ่งแปลกเกินไปและตอนนี้คนเดียวที่สามารถจัดการกับเขาได้ทำได้แค่ลองใช้ดาบอาชูรา แต่ดาบศักดิ์สิทธิ์ชูร่านั้นไม่สามารถหลบหลีกในการต่อสู้ระยะประชิดได้อย่างสมบูรณ์ความแข็งแกร่งของเขานั้นมากเกินไปและเขาสามารถยับยั้งแอตทรบิวอวกาศของฉันได้หากคุณสามารถหายวับไปจากกระแสน้ำมวลแปลกๆของเขาได้ทุกครั้งอาจมีความหวังสำหรับคุณและฉันที่จะเข้าร่วมกองกำลังเหมยกงจือเมื่อได้ยินการประเมินของถังซานเกี่ยวกับจัก,กรพรรดิแยกนภาเขาไม่สามารถถอนหายใจได้ราชาเทพยังคงทรงพลังเกินไป ไม่มันทำไม่ได้ฉันอาศัยการย้อนรอยเวลาเพื่อกำจัดกระแสน้ำมลไม่ต้องพูดถึงการบริโภคมหาศาลและการย้อนรอยก็มากเกินไปกระแสน้ำมลที่รัดคออาจทำให้เวลาและพื้นที่แตกสลายได้มันเสี่ยงเกินไปถังซานอธิบายเพื่อส่งผ่านอำนาจการตัดสินของดาบอาชูราคุณต้องพยายามสื่อสารกฎของดาวดวงนี้และรวมพลังของดาว สัตว์ประหลาดจากนอกอาณาจักรเช่นจาก,กระพัดแยกนภาจะถูกระงับโดยดาวอย่างแน่นอนตอนนี้คุณต้องเพึ่งพาดาบอาชูราเพื่อยืมดาวพลังที่จะตัดสินเพื่อเอาชนะเขาแต่ฉันไม่รู้วิธีสื่อสารกับดาวจงเชื่อในตัวเองและดาบเทวเทพศูนยพยายามค้นหาความรู้สึกกขอองค์การก้าวข้ามหายนะ นั่นคือสะพานเชื่อมระหว่างคุณกับดาวถังซานกล่าวพร้อมกับอุ่งเหมยกงจือไว้ในอ้อมแขนของเขาฉันจะพยายามอุ่งเขากลับมาให้มากที่สุดคุณทํางานหนักมาระยะหนึ่งแล้วเหมยกงจือก็จะหมู่บูดเช่นกันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยเกินไปไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นของความทรงจําของเสี่ยวอู๋หรือการโจมตีอย่างกระทันหันของศัตรูที่มีอํานาจสิ่งเหล่านี้ล้วนใช้เวลาในการยอมรับอย่างช้าช้า สิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้คือหลังจากตัดสินใจแล้วเหมยกงจือไม่พึ่งพาอ้อมแขนของถังซานเธอจึงผลักถังซานออกไปเพื่อที่จะเป็นผู้หญิงที่สามารถช่วยแทงซานได้เธอจะต้องแข็งแกร่งเป็นพิเศษฉันจะสื่อสารกับดาวตอนนี้คุณต้องระวังรังเข่าไว้ฉันเกือบจะรักคุณแล้วฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูความรักที่น่าเบื่อของคุณ ฟ้าแตกที่อยู่ข้างๆในที่สุดก็กลั้นหายใจไม่ออกระหว่างการสนทนาของแทงซานกับเหมยกงจือไม่ได้รบกวนเขาหรือมันไม่ใช่ว่าทางออกของเขานั้นกระตุ้นการควบคุมเวลามันเป็นการหายตัวไปอย่างกระทันหันของกระแสน้ำมวลทำลายล้างของเขาเองความสามารถของเขานั้นสัมพันธ์กันห้าห้าต่อไปเป็นคุณเทพแห่งท้องทะเลที่จะมาท้าทายฉันหลังจากจัดการความคิดของฉันแล้วฉันก็จะเปิดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้คุณจะเป็นคนแรกที่ถูกฆ่า ช่างเป็นน้ำเสียงที่ไพเราะคำพูดเช่นนี้จะทำให้การลงโทษของพระเจ้าลดลงถังซานกล่าวอย่างใจเย็นแต่เขาไม่กล้าที่จะละเลยชุดเกราะสีที่คลุมทั้งตัวของเขาโดยถือสามสีทองไว้ในมือขวาของเขาและถือเงาสีทองในมือซ้ายทันทีหอคอยแห่งการเวลาและอวกาศมาเลยปัญญาประกาศคู่บทที่918ด ตามเสียงตะโกนของแทงซานจากกระพัดปีศาจที่แยกจากสวรรค์ก็ตั้งท่าโจมตีเช่นกันคราวนี้เขาไม่ได้เลือกใช้กระแสน้ำวนพัวพันเพราะการเคลื่อนไหวแบบนั้นแพงเกินไปสำหรับเขาและดูเหมือนว่าเขาจะถูกโจมตีด้วยทงังซานได้โปรดรอให้เราไปสู้กันที่อื่นทังซานกล่าว ทำไมการละจักรกระพัดแยกนภาปฏิเสธคำขอของแทงซานในคำเดียวเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาแม้ว่าชายตรงหน้าเขาจะตัวเล็กมากเมื่อเทียบกับจักรกระพัดแยกนภาแต่อีกฝ่ายคือพระเจ้าจริงๆฉันไม่สามารถช่วยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยที่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีไพ่กี่ใบจึงสั่งให้ใบมีทมินแทงแทงซานทันที ทังซานเป็นสัตว์ร้ายจริงๆแทังซานคิดในใจแต่เมื่อรู้สึกว่าเหมยกงจือ,อยู่ไกลเขาจึงค่อยสงบลงการโจมตีของจักรพรรดิแยกนภานั้นไม่ง่ายที่จะหลบหลีกด้วยการแปลงร่างของมังกรแท้งซานได้เพิ่มความเร็วให้ถึงขีดสุดในทันทีหลบแทบไม่ทันด้วยแรงผลักตรงใบมีดที่แตกในมือของมันก็เปลี่ยนทิศทางไปและฟันไปในทิศทางของแทงซาน เวลาชะงักงานถังซานร,รีบเร่งให้หอคอยแห่งการเวลาหลบแต่เขาก็ยังอยู่ข้างหลังใบมีดที่แตกล้าวทำให้เกราะสีทองของถังซานกาวทำให้เกิดรอยขีดข่วนเล็กน้อยในช่วงพริปตากรอดที่ทำลายไม่ได้ของแทงซานก็แตกเป็นเสี่ยงเกือบเท่ากับหน้าท้องของเขา นี่มันพลังที่น่าสะพรึงกลัวอะไรเช่นนี้นี่คือพลังงานแห่งการทำลายล้างโชคดีที่ความสามารถในการฟื้นฟูข,ของแทงซานในปัจจุบันนั้นแข็งแกร่งมากตราบใดที่ความเสียหายพื้นฐานไม่เสียหายความเสียหายของเกราะสามารถซ่อมแซมได้ภายในเวลาไม่กี่อึดใจไม่มีเวลาคิดจัก,กรพัดปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งแยกนภาฟันอีกครั้งแทงซานเหวี่ยงตรีศูนย์ในมือขวาของเขาเพื่อปัดป้องใบมีดสัมผัสปลายหอกแคลง เสียงกระแทกที่คมชัดก,กระจายไปทั่วรอบๆแต่ถังซานขาดพลังพายุปั่นป่วนระลอกคลื่นจากตรีศูนย์ลามไปตามใบมีดที่แตกกล้าไปยังท้องฟ้าที่แตกแยกและท้องฟ้าที่แอร์ตกออกก็ตกใจนี่มันอะไรกันแม้แต่กับฐานการพับปลุกของราชาเทพของเขาเขาก็ไม่สามารถทำลายมันได้ ฉันเห็นแทงซานกำจัดตรีศูนย์ควบแน่นกระแสน้ำมวลหยินและหยางในมือขวาของเขาและควบแน่นไฟวิญญ,ญาณเจ็ดสีในมือซ้ายของเขาโจมตีหัวใจของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในทันที ความสามารถในการเคลื่อนย้ายมิติของนกยูงถูกเปิดใช้งานโดยตั้งใจจะควบคุมการระเบิดทั้งสองนี้ส่งไปที่หัวใจแต่เนื่องจากร่างกายที่หนาแน่นมากของจักรพรรพัดแยกนภาควบคว่ไปกับการปกป้องจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาเองการเคลื่อนย้ายในอวกาศจึงล้มเหลวโดยตรงพาควบคว่ไปกับการปกป้องจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาเองการเคลื่อนย้ายในอวกาศจึงล้มเหลวโดยตรง บัตซอบทั้งซานดูอย่างลับๆและเปิดใช้งานโดเมนขั้วโลกที่ดีและไม่ดีในทันทีเพื่อลองอีกครั้งการเคลื่อนย้ายอาวกาศโดเมนและหินและหยางฉีก็เพิ่มขึ้นถึงขีดสุดในทันทีและช่องว่างก็ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติในร่างกายคงกระพันระเบิดทั้งซานตะโกนหลังจากมั่นใจว่าระเบิดที่ทําขึ้นเป็นพิเศษถูกส่งไปยังหัวใจที่แตกสลายให้สารเลวเจ้ากล้าดียังไง ช่องว่างของความแข็งแกร่งนั er Now, minutes, ้นใหญ่มากจนทักษะเวทมนต์เช่นพายุปั่นป่วนสามารถยับยั้งท้องฟ้าได้ในเวลาน้อยกว่า2วินาทีแต่2วินาทีก็นานพอคลายเลือดออกมาเจ้าเด็กดนื้อ่าอยากให้เจ้าหยุดพายุปั่นป่วนสามารถยับยั้งท้องฟ้าได้ในเวลาน้อยกว่า2วินาทีแต่2วินาทีก็นานพอคลายเลือดออกมาเจ้าเด็กดนื้อ่าอยากให้เจ้าหยุดเมื่อไรก็ได้ อัสเจรีอัญญประกาศคู่สถานะของแทงซานในตอนนี้อาจกล่าวได้ว่าอ่อนแอมากหลังจากใช้ความสามารถขั้นสูงสุดหลายครั้งติดต่อกันพลังงานในร่างกายของเขาก็หมดลงแม้ว่าความสามารถในการฟื้นฟูของเขาจะแข็งแกร่งการทำลายท้องฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวก็อยู่ตรงหน้าเขา และเขาไม่มีเวลาพับฟื้นนำตรีศูนย์กลับเข้าไปในร่างกายปกป,ป้องปรามาจารย์ของสิ่งประดิษฐ์และปกป,ป้องร่างกายด้วยจิตสำนสึกอันศักดิ์สิทธิ์พร้อมรับแรงกระแทกจากท้องฟ้าที่แตกแยกทันใดนั้นท้องฟ้าที่แตกต่างกันจะแอตกออบก,ก้อนเมฆสายฟ้าก็ทะลุผ่านชั้นเมฆพุ่งตรงไปยังท้องฟ้าท้องฟ้าที่แตกกล้าซึ่งเตรียมที่จะโจมตีถูกลงตัวเป็นหนึ่งแต่ในชั่วริบิปลำแสงศักดิ์สิทธิ์นี้จะสวมท้องฟ้าแตก อากบกจาก,กระพัดปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ห่อหุ้มอยู่บนท้องฟ้าพลังอันรุนแรงพุ่งออกมาจากด้านในและด้านนอกท้องฟ้ายื่นออกมาไม่ไกลจากการต่อสู้ระหว่างทั้งสองชั้นของสิ่งกีดขวางแสงที่พุ่งขึ้นไปบนฟ้าจาก,กระพัดแยกนภาหอนด้วยความเจ็บปวด ทีละชั้นของท่วงทะเลสาบเฉียนจริงๆอ่ามันสายเกินไปแล้วที่จะจบประโยคนี้ถังซานหมดแรงและล้มล,ลงพลังของอวกาศดูเหมือนจะยกเขาขึ้นเหมือนน้ำเหมยกุงจือก็มาถึงทันทีการต่อสู้และช่วยชีวิตถังซานคุณไม่เป็นไรใช่ไหมเหมยกุงจือถามอย่างกระตือรือรน้น ฉันสบายดีฉันไม่ได้บาดเจ็บจากการสู้รบในตอนนี้เพียงแต่ว่าฉันใช้ความสามารถของฉันมากเกินไปฉันก็เลยหมดแรงความสามารถในการฟื้นตัวของฉันอ่อนแอมากเหมยกงจือรีบปลอบประโลมการต่อสู้ตอนนี้ถูกต้องโดยใช้ถังซานเพื่อยื้อเวลาแต่ในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับระดับการกู้คืนปัจจุบันของดาบอาตูร่าและด้วยจุดแข็งเล็กน้อยดูเหมือนว่ามันจะยังคงเกิดขึ้นในอากาศกำลังถูกตัดสิน อาเสียงสะอื้นที่พลิกกลับค่อยๆ่กลายเป็นแปลกไม่เหมือนเสียงคร่ำค,ครวญรีบรีบ,รบมันทําให้ฉันเจ็บยืนขึ้นไปในอากาศจ้องมองที่ท้องฟ้าที่แอร์ตกออกมาดูเหมือนจะหัวเราะอย่างดุเดือดฉันจะไม่ใช้ใบหน้านี้เพื่อลบล้างฉันในฐานะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกชั้นฟ้าบทที่919า่านี่เป็นไพ่ตายของคุณมันคงน่าเสียดายเกินไปตอนนี้จะก,กระพัดแยกนภาถูกระง,งับในอากาศ เยออเย้ยถังซานในเวลานี้แม้ว่ารูปลั์ของเขาจะอายมากแต่เขาก็ถูกโจมตีด้วยพลังแห่งการพิจารณาคดีร่างกายของเขาเต็มไปด้วยคลื่นความร้อนที่แผดเผาและรอยแผลเป็นที่ทิ้งไว้จากการต่อสู้กับแทงซานครั้งก่อนแต่ความแข็งแกร่งและพลังงานที่แท้จริงแทงซานร,รู้สึกชัดเจนคนนี้ยังไม่ได้ลองเลย พลังแห่งการพิาพากษาใช้ไม่ได้ผลเลยอาการบาดเจ็บเหล่านั้นล้วนเป็นพลังงานของดาบอาทูร่าเองถังซานไม่คิดว่าไพ่ยิปซีของเขาจะล้มเหลวหมุนว่าดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยตอนนี้ฉันควรทำอย่างไรเหมยกงจือถามด้วยความเป็นห่วงหนีทังซานตอบเบาๆหนีใช่หนี ถังซานคว้ามือของเหมยกงจือไว้ทันทีและเปิดใช้งานความสามารถในการเคลื่อนย้ายอวกาศเนื่องจากมันกระทันหันเกินไปไม่มีใครอยู่เลยนอกจากถังซานคิดว่าขั้นตอนต่อไปคือการกระทำนี้เทเลพอร์ตไปยังจัก,กรพรรพัดแห่งจักรพระพัดอมตะถัดจากจัก,กรพรรพัดิอศูรแล้วเขาก็เริ่มเทเลพอร์ตระยะไกลขึ้น เสี่ยวเหมยคุณรับผิดชอบเทเลพอร์ตก่อนแล้วฉันจะกำจัดออร่าของเราให้หมดหลังจากพูดอย่างนั้นถังซานก็ปิดบังจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของกลุ่มพวกเขาชั่วคราวผ่านจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเหมยกงจือแม้ว่าความแข็งแกร่งของถังซานจะยังไม่ใช่จัก,กรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แต่ในแง่ขององค์การระหนักรู้ทางจิตวิญญาณพวกเขาได้มาถึงระดับของจัก,กรพรรดิแล้วเป็นเรื่องยากมากสำหรับราชาเทศที่ไม่มีตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ในการค้นหาพวกเขา หลังจากกลับมาสู่ทะเลแล้วจะหาเข็มยากยิ่งกว่าในกองหญ้าเพื่อค้นหาพวกเขาดังนั้นถังซานจึงมีความมั่นใจเสมอที่จะวิ่งหนีเราจะไปที่ไหนไปทะเลลึกที่ฟ้าเราหาเราชั่วคราวไม่ได้เราต้องการเวลายืนยันสิ่งหนึ่งตอนนี้ใช่เหมอยกงจื่อไม่ถามอะไรอีกและเริ่มเทเลพอร์ตในอวากาศมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของทะเล สนามรบเดิมบัตรซอบให้ตายสีจัก,กรพรรดิแยกนภาคำรามในเวลานี้สองคนนั้นหนีไปไม่ช้าก็เร็วฉันจะทุบพวกมันเป็นชิ้นชิ้นอัญญประกาศคู่หากจัก,กรพรรดิแยกนภาขัดจังหวะพื้นที่โดยตรงเมื่อแทงซานเทเลพอร์ตเป็นครั้งแรกเขาสามารถทิ้งพวกมันไว้ข้างหลังได้ทั้งหมดแต่แทงซานทําการทกเทเลพอร์ตเร็วเกินไปเด็ดขาดเกินไปและเมื่อเขาตอบสนองแทงซานได้ปิดกั้นความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้ว เหมือนไว้ข้างหลังได้ทั้งหมดแต่แทงซานทําการเทเลพอร์ตเร็วเกินไปเด็ดขาดเกินไปและเมื่อเขาตอบสนองแทงซานได้ปิดกั้นความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพบการโจมตีของถังซานและเหมยกงจื่อไม่ได้ไร้ประโยชน์สําหรับจัก,กรพรรดิแยกนาภาโดยเฉพาะการโจมตีของถังซานซึ่งทําร้ายจัก,กรพรรดิออยกนาภาอย่างมาก ลืมมันไปเถอะปล่อยให้พวกเขาไปสักพักตอนนี้ยังมีเรื่องสำคัญกว่านั้นอีกจัก,กรพรรดิแยกนภา,าพูดกับตัวเองและบินไปที่ลานบ้านของบรรพบุรุษพร้อมกับร่างของจิ้งจอกสวรรค์ทะเลน้ำลึกที่นี่ก็พอแล้วถังซานพูดกับเหมยกงจือ่ออย่าพูดถึงการแยกท้องฟ้านในทะเลลึกนี้มันคงจะยากมากที่โลกภายนอกจะรู้เกี่ยวกับเราอะไรที่ต้องได้รับการยืนยันที่นี่เหมยกงจื่อสงสัยว่าเราจะเอาชนะเขาได้จริงหรือ เฉี่ยวเหมยฉันเข้าใจดีว่าคุณต้องการเอาชนะเขาอย่างไรให้ฉันบอกคุณทีละอย่างสถานการณ์ปัจจุบันซับซ้อนมากจากกระพัดปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ผู้รับผิดชอบโชคเป็นคนแรกที่พบกับการปนเปื้อนของปีศาจจากแดนนอก จิ้งจอกสวรรค์เป็นตัวแทนของดาวในระดับหนึ่งดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลมากเพื่อที่จะทำให้จิ้งจอกสวรรค์สกกระโปรกทางวิญญาณมันไม่เพียงพอที่จะพึ่งพาระดับของความแข็งแกร่งแม้ว่าฉันจะเคยเป็นรุ่นของราชาทวยเทพก็เป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะห่างไกลาจากจิตใจของฉันไปยึดครองผู้อื่นรุ่นของราชาแห่งเทพเจ้าจักระพรดปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยความตกใจคุณคือรุ่นของราชาแห่งเทพเจ้า ใช่นี่เป็นรุ่นเดียวกับราชาเทพสมุดไม่เหมือนราชาเทพที่ไม่มีตำแหน่งพระเจ้าเหมือนแยกท้องฟ้าฉันไม่จำเป็นต้องซ่อนมันจากคุณเมื่อฉันไม่ได้ปลูกฉันมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นและไม่ถูกบังคับโดยดาวแอลมันก็ยังสามารถได้รับผลกำไรมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทะเลถ้าฉันฟื้นฟูการฝึกฝนเดิมของฉัน ส่วนที่แตกแยกสิบแห่งก็ไม่สามารถเอาชนะฉันในทะเลได้ถังซานไม่ได้ดูเหมือนจะซ่อนและไม่ซ่อนจากจัก,กรพรรดิอมะตะและเทียนอย่างเขาอธิบายว่าในเวลานี้เขาเป็นมดบนเชือกเดียวกันแล้วหัวข้อไปไกลแล้วฉันเดาว่าต้องมีคนที่เกือบจะเหมือนกับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่มันคือช่องว่างระหว่างปีศาจแห่งอาณาจักรภายนอกและอิทธิพลของราชาปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่อยู่ใกล้ชิด ฉันเริ่มคิดว่าจัก,กรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์มีความสำคัญมากตราบใดที่จิตใจของจัก,กรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ถูกกัดกร่อนซึ่งหมายความว่ามีปัญหากับสองกลุ่มกอบอลินที่แข็งแกร่งที่สุดในดาวฟ้าหลัน <c oughs> นั่นเป็นเหตุผลที่คุณคิดว่าจัก,กรพรรดิแยกนภาเป็นปีศาจจากต่างประเทศและคุณต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อยั่วยุให้เกิดข้อพิพาทระหว่างจัก,กรพรรดิฆ่าซึ่งกันและกันและครอบครองดาวฟ้าหลันเหมยกงจื่อตอบ ตอนแรกฉันก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละออร่าที่ซ่อนแยกท้องฟ้าซึ่งซ่อนตัวอยู่ในจัก,กรพรรดิอศูรใหญ่แต่ในที่สุดเขาก็ถูกดาวกดทับฉันก็เลยมั่นใจที่จะใช้ดาบเทพปศูนเพื่อกำจัดเขาทังซานกล่าวคำพูดต่อมาทำให้ทุกคนตกใจเขาไม่ได้ถูกกดขี่เลยและเขาไม่ได้ถูกปัดสินซึ่งแสดงว่าดาวจำสัตว์ประหลาดแปลกๆตัวนี้ได้หน้าก2 0 คุณหมายความว่าสัตว์ประหลาดในโดเมนภายนอกได้รับอนุญาตจากดาวแต่เราถูกระงับและไม่สามารถเจาะทะลุได้จักรพรรดิทเทียนหยางซึ่งเงียบมาเป็นเวลานานที่นี่ในที่สุดก็พูดในขณะที่การตกผลึกของพรรคเรียกได้ว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ลูกของเครื่องมินเครื่องมินยอมให้คนนอกวางยาพิษดาวฟ้าหลันได้หรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้จริงๆในร่างของแทงซานก็ลืมตาขึ้นและถามแทงซานในทะเลแห่งจิตใจว่าถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดดาวดวงนั้นมีวัตถุประสงค์อะไรไม่เข้าใจเลยดาวดวงนี้ไม่เป็นอันตรายเป็นประโยชน์หรือไม่คุณเป็นแฟนตัวย,ยงของทางการและคุณยังไม่รู้จักดาวมากพอทำไมเราไม่ลองถามเจ้าของดาวโดยตรงหลักทังซานตอบอัญญาประกาศคู่อัศเจรีถามดาวโดยตรงประโยคนี้ทำให้ทุกคนระเบิดทันทีดาดอยู่ที่ไหน แทงซานหยิบแกนอาณาจักรเทพที่เขาได้รับโดยบังเอิญและพูดกับฝูงชนถ้าจิตสำนึกของเครื่องมินมีอยู่จริงสถานที่ที่ต้องการมากที่สุดจะต้องเป็นสถานที่ที่ปนเปื้อนด้วยความศักดิ์สิทธิ์แกนของอาณาจักรเทพนี้จะต้องเป็นปรมาจารแห่งใบหน้ามีที่เก็บมันไว้ถ้าเจ้าไม่ออกมาข้าจะทำลายแกนนี้หลังจากนั้นข้าก็เริ่มเปิดใช้งานดวงตาเวทมนต์สีม่วง ทันใดนั้นแกนกลางก็รู้ว่าเปล่งเสียงอึ่งๆห,หลุดจากมือของถังซานและลอยขึ้นไปในอากาศเฮ้ hey, ฉันอยากนอนที่นี่ตลอดไปเพื่อจบชีวิตที่ลวงตาในเมื่อเธอปลุกฉันฉันก็จะได้เห็นบางสิ่งเช่นกันในบ้านปลายชีวิตของฉันอะไรนะที่คุณพูดไม่ถูกต้องนะักฉันไม่สามารถถูกเรียกว่าเจ้าแห่งดาวได้อีกต่อไปถ้าคุณต้องมีชื่อเรียกฉันว่าเทพมนุษย์ เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปอาจเป็นประโยชน์กับคุณเมื่อแกาวฟ้าหลันเกิดครั้งแรกไม่มีพลังงานทางจิตวิญญ,ญาณที่ร่ำรวยมากเกินไปและมีเพียงสัตว์และพืชธรรมดาในโลกเขากล่าวพร้อมชี้ไปที่อมตะและเทียญญนหยางบรรพบรุษของเจ้าเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตระดับต่ำธรรมดาที่มีสติปัญญาที่ไม่รู้จริงในขณะที่วิญญ,ญาณของสิ่งมีชีวิตในเวลานั้นเป็นมนุษย์ด้วยระเบียบและปัญญามนุษย์เคยทําให้พับพวกแข็งแรงและเจริญรุ่งเรือง ในเวลานั้นฉันถูกนับจริงๆร,ราวกับเครื่องมินท่านหลอดและด้วยเหตุนี้ภาพลักษณ์ของข้าพเจ้าจึงเป็นภาพของมนุษย์แต่ต่อมาด้วยการตกของอุก,กาบาดมันได้นําแก่นของอาณาจักรเทพและความศักดิ์สิทธิ์และพลังงานที่แกนกลางของอาณาจักรเทพนําพาความก้าวหน้าของดาวฟ้าหลานโดยตรงและในฐานะที่เป็นเจ้าแห่งดาวข้าพเจ้าก็เพราะว่าข้ายังไม่เปิดเผยสติปัญญา และค่าเพียงอาศัยสัญชาตญาณในการดูดซับสารอาหารของแก่นอย่างบ้าคลาั่งแท้จริงแก่นของทวยเทพได้นำประโยชน์มากมายมาสู่ข้าและดาวฟ้าหลันตามระดับของดาวฟ้าหลันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับฉันที่จะปลุกสติปัญญาของฉันด้วยความช่วยเหลือของแกนกลางของอาณาจักรแห่งเทพในเวลาเพียงร้อยปีฉันได้เปิดภูมิปัญญาทางจิตวิญญ,ญาณของฉันและดาวฟ้าหลันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นและทุกอย่างก็อบอ,อุ่นมากและสวยงาม แต่ยังมีปัญหาเรื่องการดูดซึมสารอาหารเร็วเกินไปสาศุข่าและดาวฟ้าหลันตามระดับของดาวฟ้าหลันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับฉันที่จะปลุกสติปัญญาของฉันด้วยความช่วยเหลือของแกนกลางของอาณาจักรแห่งเทพในเวลาเพียงร้อยปีฉันได้เปิดภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณของฉันและดาวฟ้าหลันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นและทุกอย่างก็อบอ,อุ่นมากและสวยงาม แต่ยังมีปัญหาเรื่องการดูดซึมสารอาหารเร็วเกินไปตอนนั้นเราควรปรับปรุงอย่างจริงจงังในขณะนั้นหลังจากดูดซับสารอาหารจากอดีตในช่วงเวลาสั้นๆความเข้มข้นของพลังงานจิตวิญญาณในร่างกายของฉัน ถึงระดับที่น่าอัศจรรย์และทันใดนั้นก็มีการกลายพันธุ์ในแกนกลางเหมือนสารคล้ายปีศาจรปรากฏขึ้นในร่างกายของฉันในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีพลังงานมหาศาลในร่างกายของฉันก็บ้าระห่ำทำลายร่างกายของฉันและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีปรมาจารย์ดาวที่แท้จริงบนโลกใบนี้แล้วความเจริญรุ่งเรืองของสองเผ่าก็อบลินบนดาวฟารานก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เช่นกันถังซานถามหลังจากครุ่งคิดเล็กน้อย ใช่อาจกล่าวได้ว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดพลังงานมหาศาลประกอบด้วยธาตุน้ำยิงไฟลมแสงสว่างความมืดเวลาจุดจุดหลังจากที่องค์ประกอบเหล่านี้หลุดพ้นจากข้อจำกัดของร่างกายของฉันพวกเขาพบว่าเผ่าพันธ์ต่างๆกันไปผสานกับพวกมันวิวัฒนาการและสร้างสายเลือดของเผ่าพันธุ์นั้นๆฟีนฟิกิ์อันตายของคุณคือเผ่าพันธุ์ที่ได้รับไฟและชีวิตและทุกสายพันธุ์ของพรบพวกทั้งหมดได้วิวัฒนาการยกเว้นมนุษย์ พระเจ้ามนุษย์ตรัสสิ่งเหล่านี้อย่างเงียบๆจุดทำไมมนุษย์มิติไม่ได้รับการยอมรับจากองค์ประกอบเหมยกงจือถามอย่างเร่งรีบเพราะข้าผู้ถูกเรียกว่าเจ้าแห่งร่าเป็นร่างมนุษย์ได้รับความเสียหายซึ่งทําให้มนุษย์ไม่บริบูรณ์ในตัวเองและก่อนหน้านั้นมนุษย์ควรจะเหมาะสมกับธาตุทั้งปวงภายใต้ความขัดแย้งระหว่างคนทั้งสองมีธาตุใดที่คัดเลือกมนุษย์เรียกว่าสายเลือดของมนุษย์ แต่มนุษย์ไม่ได้ปราศจากกำไรลักษณะของมนุษย์กำหนดว่าพวกเขาไม่ได้กีดกันพลังใดๆความสามารถใดๆดังนั้นลูกหลานของมนุษย์และเผ่าพันธุ์อื่นๆสามารถมีความสามารถที่สอดคล้องกันเมื่อได้ยินเช่นนั้นถังซานก็ครุ่นคิดอย่างหนักหากเป็นเช่นนั้นมนุษย์ก็ไม่ได้ไร้ความสามารถแต่มนุษย์มีพรตวันอย่างยิ่งปราบใดที่มนุษย์ได้รับการยอมรับจากพลังที่ตรงกัน พวกเขาสามารถใช้พลังนี้ได้อาจเป็นเลือกก็ได้ธาตหรือเพียงแค่มอบให้กับมนุษย์การรับรู้บางอย่างแทงซานคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะให้พลังของเขาแก่มนุษย์ได้อย่างไรบรรพบุรุษเก่าตอนนี้ดาวฟ้าหลันกำลังเผชิญกับจุดเชื่อมต่อของชีวิตและความตายเกิดอะไรขึ้นจัก,กรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ถามอย่างกระตือรือร้นกับคำถามที่เขากังวลมากที่สุดในขณะนี้เท hey, ดาวฟ้าหลันกำลังจะพังแล้ว